สิ่งที่ได้จากโครงการนี้นะคะ คือได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อีกทั้งยังช่วยลดความเครียด แล้วก็ยังทำให้ใจเย็นขึ้นด้วยค่ะ
ในความรู้สึกหนูนะคะก็คือการปลูกต้นไม้นะคะมีประโยชน์คือช่วยให้เรามีสมาธิมากขึ้นแล้วก็การที่เราได้อยู่กับสีเขียวเนี่ยจะทำให้เราแบบมีความผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การที่นิวเนี่ยได้เข้าร่วมกิจกรรมการปลูกต้นไม้นะคะทำให้นิวเนี่ยคลายความเครียดนะคะแล้วก็ช่วยทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะแล้วก็ยังทำให้นิวเนี่ยได้รู้วิธีการปลูกต้นไม้ที่ถูกต้องด้วยค่ะ
นะคะก็ได้ต้นไม้มาปลูกนะคะ เป็นที่เรียบร้อยสังเกตการณ์แล้วก็รดน้ำต้นไม้ในทุกๆวันนะคะ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตขึ้น จะบอกว่ากิจกรรมนี้มีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ สร้างความผ่อนคลายแล้วก็ลดความเครียดให้กับเรา
สวัสดีค่ะ ความรู้สึกเกี่ยวกับโครงการนะคะ คือโครงการดีมากค่ะ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ได้ใช้เวลาร่วมกับคนในครอบครัว แล้วก็รู้สึกมีเป้าหมายในแต่ละวันว่า เฮ้ย เราอย่าลืมรดน้ำต้นไม้นะคะ ก็ดีมาก ๆ ค่ะ เจ้าของโครงการน่ารักค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อวรวิทย์ สุวรรณรัตน์ครับ เป็นหนึ่งในผู้ร่วมโครงการปลูกต้นไม้ครับ คือวันนี้ก็จะมาพูดสิ่งที่ได้รับจากโครงการนี้นะครับ อันดับแรกเลยคือเราต้องอวยโครงการนี้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบเราเรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหมล่ะ แล้วเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างมีความเครียดสะสม การที่เราได้ต้นไม้มาจากอ่าผู้จัดทำโครงการให้เรามาปลูกเนี่ย มันเป็นการทำให้เราได้รับธรรมชาติบำบัด การที่เราได้ปลูกต้นไม้มันทำให้เรารู้สึกรีแลกซ์ขึ้น แล้วก็เอ่อทำให้ความเครียดค่อนข้างหายไปเยอะเลยครับ แล้วก็ที่บ้านเราอ่ะเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ทั้งพ่อทั้งแม่ด้วย ปกติจากที่ทั้งเทอมเนี่ยเหมือนแบบเราค่อนข้างโฟกัสกับการเรียนแล้วก็บวกกับหลายๆอย่างแล้วมันก็เครียดด้วยเลยทำให้เราอ่ะค่อนข้างเก็บตัวอยู่ในห้องแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวสักเท่าไหร่ แล้วก็หลังจากได้รับต้นไม้มาจากผู้จัดทำโครงการเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เราค่อนข้างได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวมากขึ้นก็ อยากจะบอกว่าเราก็เป็นอีกหนึ่ง feedback ที่สนับสนุนโครงการนี้ ถ้าหากว่ามีโครงการดีๆแบบนี้อีก ก็อยากจะให้ติดต่อเรามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้แล้วก็อยากจะให้มีโครงการดีๆแบบนี้อีกครับ ขอบคุณครับ